สวัสดีครับ ผมดีเจมาศเมืองใต้ครับวันนี้ เรามีสิ่งดีๆมาฝากนะครับให้กับทุกท่านนะครับ ได้ลอง ไปทำลองไปทำแล้วก็ไปดื่มดูนะครับ จะเพิ่ม สมรรถภาพทางเพศ <laughs> มีกำลังวังชา โดยไม่ต้องไป พึ่งอยู่พึ่งยาไม่ต้องไปทานกาแฟ ที่เขาว่ากันนะครับนะ ลองมาดูง่ายๆนะครับรับรองว่าดื่มก่อนนอนทุกวันนะครับท่านก็จะ มีกำลังวังชาดีมากนะครับลองทานให้ติดต่อกันประมาณ1อาทิตย์นะครับผมรับรองได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนี่หอมแดงนะครับหอมแดง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหม นี่หอมแดง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นด้วยมีดนะครับหั่นด้วยมีดเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี่คือหอมแดงครับที่เรา นำมาปรุงเป็นอาหารนั่นแหละครับนี่หอมแดงหนึ่งหัว นะครับ หอมแดง บด หั่นให้ละเอียดนะครับให้ หั่นให้ละเอียด นะครับได้ประมาณนี้นะครับหั่นละเอียด แล้วก็มีน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นนี่คือน้ำอุ่นนะ นี่คือน้ำอุ่น น้ำอุ่นๆนะครับน้ำอุ่นๆ ตั้งไว้ น้ำอุ่นๆเราก็ เอาหอมแดงที่เราหั่นนะครับเอาหอมแดงที่เราหั่นใส่ใน น้ำอุ่น ใส่ในน้ำอุ่นนะครับใส่แล้วนะ อันนี้ใส่แล้ว แล้วก็ ใช้ช้อน คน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 ได้ประมาณนี้ พอคนเสร็จ มะนาว นี่มะนาวมะนาวมะนาว หอมแดงหั่นใส่ในน้ำอุ่น พร้อมด้วยมะนาว มะนาวหนึ่งลูก นะครับมะนาวหนึ่งลูก เอาเล็ดออกเม็ดออก แล้วก็ใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป ปึ๊บ ใส่มะนาวลงไป ปึ๊บ ใส่มะนาวลงไป ปึ๊บ แล้วก็ กวนกวนกวนให้เข้ากันนะครับตอนนี้ ในน้ำอุ่น มีหอมแดงหั่น แล้วก็มะนาวหนึ่งลูก นะครับยังไม่พอ นี่คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งจากรัง น้ำผึ้งจากรังนะดูครับ น้ำผึ้งจากรังเราเติมน้ำผึ้ง โอเคพอสมควรนะเติมน้ำผึ้งเสร็จ เติมน้ำผึ้งเสร็จนะ อันนี้เหล้าขาวไม่ต้องนะ เติมน้ำผึ้งเสร็จ หอมแดงหั่น บีบมะนาวใส่หนึ่งลูก เติมน้ำผึ้ง ลงไป แล้วก็กวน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 ให้เข้ากัน กวนให้เข้ากันให้เข้ากันให้น้ำ ผึ้งกับมะนาวน้ำอุ่นแล้วก็ หอมแดง นะครับให้มันเข้ากัน เนี่ยกวนประมาณสัก1 นาทีหรือไม่ถึง1 นาทีก็ได้ ครับ เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้ว เราก็ดื่มก่อนนอนทุกคืน รับรองได้ว่า ท่านจะมี พลัง <laughs> รสชาติ เนี่ยเราดื่มก่อนนอนทุกวันครับ รับรองได้ว่าปัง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 เลยนะครับ เนี่ยทำง่ายๆนะครับทำกินง่ายๆนี่คือสมุนไพร ที่เรา ทำกินง่ายๆครับ กินก่อนนอนดื่มก่อนนอนทุกวันครับรับรองได้ว่า สุดยอด โอเค สุดยอดมากๆนะครับ ดื่มก่อนนอนทุกวันครับ ทุกคืนครับไม่ใช่ทุกวันดื่มก่อนนอน ทุกคืนครับรับรองได้ว่าท่านจะมี พลังนะครับสุดยอดมากลองไปทำดูครับ ง่ายๆครับน้ำอุ่น หอมแดงหั่นละเอียด มะนาวน้ำผึ้งนะครับคนแล้วก็ดื่ม นะครับถ้าชอบอกชอบใจคลิปนี้ นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ